สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทจะ พาเข้าไปดูในป่าลองดูว่า มันมีอะไรหรือยัง มีเห็ดหรือเปล่า มีผักป่าขึ้นไหมแถวนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อาจจะยังไม่มีเห็ดหรอก ยังมองไม่เห็นอะไร ยังมองไม่เห็นเห็ด ไม่เห็นมีอะไรเลย พาเดิน ดูป่าข้างบ้าน ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่เสียงนกร้อง ยิ่งเขาบอกว่างูปีนี้งูเยอะ งูที่นอร์เวย์เยอะ ป้ายิ่งไม่กล้าอยากจะเข้าป่าเลย กลัว มันยังแห้งอยู่เลยนะ ยังไม่มีวี่แววว่าเห็ดจะออกเลย มีแต่มดดำมาเยอะมากเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไม่มีอะไรเลย ที่อื่นเขาเห็ดออกแล้วที่นี่ยังเงียบ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปทางนู้นดู ขึ้นเนินเขาไปตรงนู้น ว่าจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย คงจะต้องรอเดือนกรกฎาหรือเปล่า ตอนนี้เห็ดก็ยังไม่ขึ้น หญ้าก็ยังไม่ขึ้นดีเลยเนี่ย แต่ว่ามียุงนะ ไม่ได้ใส่ผ้าโพกหัวมาด้วย กลัวมันเข้าหูเหมือนกัน แม้แต่เห็ดเบื่อเห็ดเมาก็ยังไม่เห็นมี สักดอก มันอาจจะยังแห้งอยู่เนาะ ถ้าสมมติว่าเห็ดมันออกเนี่ย แม้แต่ข้างทางเดินอย่างเงี้ยมันก็ออกให้เห็น แต่นี่ไม่มีอะไรเลย ผักป่าก็ไม่มีนะแถวเนี้ย ป้าเดินไปประมาณ ไปกลับ3 กิโลได้ ตอนนี้ป้าเดินออกแล้ว เพราะว่า ไม่กล้าเข้าลึกมากกว่านี้ ไปคนเดียวกลัวเหมือนกัน สรุปแล้วในป่าแถวบ้านป้ายังไม่มีผักป่าขึ้น ยังไม่มีเห็ด มีแต่มดเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ป้าก็เดินกลับออกมาแล้วถึงปากซอย ถึงถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวกลับเข้าบ้านแล้ว คงจะรอประมาณเดือน ต้นกรกฎา เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูใหม่ ส่วนป่าลึกปีนี้ป้าคิดว่านะสำหรับตัวป้าเองนะ คงจะไม่ได้เข้าไป เพราะว่า ป้าไม่กล้าเข้าป่าคนเดียว แล้วน้องๆที่เขาเคยชวนเขาก็คงไม่ชวนแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหม เกรงใจเขา วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ แค่ พาเข้ามาดูรอบๆข้างๆบ้าน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย